นิ่งอึ้งพูดไม่ออกทิดแย้มเพิ่งรู้ความจริงยิ่งกว่าฟ้าผ่ากลางใจเสียแรงยอมฉีกจีวรเปนายหน้าสาวไม่เคยบอกข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปที่เพจบิ๊กเกรียนที่ได้ออกมาโพสต์เล่าเบื้องหลังชวนตกใจมารยาพิศวาสเสน่หาระหว่างทิดแย้มอดีตเจ้าอาวาสวัดไร่ขิงกับนางสาวธัญวรรณหลังทิดแย้มเพิ่งรู้ความจริงที่นางสาวธัญวรรณปิดมานานไม่เคยบอกทิดแย้มโดยได้ระบุว่าสายลับบิ๊กเกรียนเล่าเป็นฉากๆว่าที่มันเจ็บกว่าโดนหลอกให้โอนตังคือการโดนหลอกให้รักให้ลุ่มหลงในมันยาเสน่ห์สายลับบิ๊กเกรียนยังย้ำว่าแย้มบาคาร่าน่าสงสารเพิ่งมารู้ตอนถูกสอบสวนและตำรวจมาบอกว่าอรัญญวรรณถูกจับพร้อมผัวที่คอนโดมิเนียมพัทยาชลบุรีเหมือนฟ้าผ่าฤดูฝนที่ฟาดลงกลางใจแย้มจนนิ่งอึ้งไปครู่ใหญ่ๆธัญวรรณหรือเก้นวัย 28 ปีเธอยอมรับว่ารู้จักแย้มบาคาร่าตั้งแต่สมัยเรียนอยู่โรงเรียนวัดไร่ขิงแย้มบาคาร่าสมัยเป็นเจ้าอาวาสมีความเมตตาและเหมือนเอ็นดูชอบเธอจึงลองเอ่ยปากยืมเงินและแย้มบาคาร่าไม่เคยปฏิเสธเลยขอมาเรื่อยๆนอกจากนี้เวลาจะเอ่ยปากขอเงินมีการส่งคอและส่งสลิปอาบน้ำให้กันดูเหมือนอาบน้ำพร้อมกันนะเวลาวิดีโอคอลคุยกัน40 ล้านบาทสำหรับแย้มบาคาร่าเงินก้อนโตก้อนแรกที่เปย์ให้อรัญญวรรณไม่ใช่ปัญหาเมื่อวันที่ 16 พฤษภาคมสำนักงานปปชบก.ปปป.และปปท.เข้าค้นกุฏิอดีตเจ้าอาวาสวัดไร่ขิงพบเงินวัดหายไปอื้อซ่าเส้นเงินเส้นพัวพันไม่ใช่300 ล้านแต่มากถึง847 ล้านอีรุงตุงนางกันอยู่แค่แย้มบาคาร่ากับสาวเกณฑ์อรัญญวรรณขอขอบคุณข้อมูลจาก tnews ขอบคุณค่ะ